สวัสดีครับแจ็ค
สวัสดีครับพี่เปา
ครับผมสวัสดีครับ
ทำอะไรครับพี่
มาทักทายเฉยครับ
ทำอะไรครับ
คิดถึงครับ
ครับเช่นกันครับพี่แล้วพี่อยู่นู่นเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับสนุกดีครับ
ครับ
<laughs> งอมดีครับใช่ครับ
ใช่เอามา
งอมดีครับน้องเป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อ มีปัญหานิดหน่อยครับไม่เยอะมาก
อ๋อ ไหวชิวนะแล้วตกลงคีย์บอร์ดเสียจริงป่ะครับ
จริงครับพี่มันชอบกดควักอาวุธไม่ได้อะพี่เหมือนปุ่มมันเสีย
เอาใส่ช่องยังอะครับ
ใส่แล้วครับพี่แล้วมันบางทีมันควักไม่ค่อยติด
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้นะ
โอ้โหเดี๋ยวค่อยก็ได้ครับพี่เอาที่แบบสะดวกก็ได้ครับผมไม่อยากรบกวนไงผมกลัวรบกวนไงพี่
ทักมาหา รบกวนอะไรอ่ะ
ผมกลัวรบกวนพี่ครับเวลาทำงานอะไรเงี้ย
อ๋อไม่รบกวนครับทักมาได้เลยบ๊ายบายอ่ะถึงตื่นแล้วทักมาพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับพี่ไม่อยากรบกวนเลยครับเกรงใจครับพี่
เกรงใจเรื่องอะไรเหรอ
เกรงใจจริงครับพี่
บ้าปะเนี่ยเกรงใจเรื่องอะไรบ้า
<laughs>
นะบอกพี่นะ
ไปไหนครับพี่พี่จะไปไหนพี่จะไปหาสาวอีกแล้วไงพี่ พี่ก็มี
ก็
แฟนแต่งงานแล้วนี่พี่เอาอะไรอีก
อย่าอะไรอะไรนะ
พี่ก็แต่งงานแล้วพี่จะเอาอะไรอีกพี่ยังไม่พออีกเหรอครับ
มันแค่ IC อะครับมัน
ไม่มีหรอกพี่พี่เล่นเกมพี่เอาชีวิตจริงมาเล่น
แจ็ค
มาเดี๋ยวมอไปเติมมันก่อน
ไม่คือความรู้สึกจริงๆพี่เอามาเล่นไงใช่ไหมล่ะ
ไม่เคยเอาความรู้สึกจริงๆมาเล่นเลยครับเล่นเล่นปกติจริงๆจริงๆเล่นปกติไม่เคยเลย
อืม
จริงๆจริงๆ ไม่เคยไม่
ไม่เอานะพี่
เป็นแค่เกมอะเป็นแค่การแสดงอะการ entertain อะ
เอาแล้วเออพี่แล้วลูกพี่วันนั้นเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาร้องไห้ทำไมอะ
อ่ะ
เพื่อนเขาเดินมาบอกผมที่โรงพยาบาล
อ๋อก็ น่าจะเจอในต็อกต็อกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ๋อ
พี่เคลียร์ให้แล้วไม่มีอะไรแล้วจบไปแล้ว
อืม
ลบไปแล้วครับลบไปแล้วครับไม่น่าจะมีอะไร
เลือกอ๋อมีปัญหา
อะไรนะ
เขามีปัญหาใช่ไหมพี่
ปัญหาใช่ใช่เขามีปัญหาเขามีปัญหา
เนี่ยปัญหานั่นปัญหาลูกพี่ใช่ไหมนั่นน่ะ
ฮะ
นั่นแหละลูกพี่ใช่ป่ะครับ
ใช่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 
บอกเขาอย่าเครียดครับอยู่วงการเนี้ยอย่าเครียดเยอะ
ใช่ใช่พี่อธิบายไปหมดแล้วว่าพี่ใครใครก็โดนกันหมดแหละเรื่องปกติ เรื่องปกติพี่ก็บอกไปแล้ว
ใช่ครับ
เขาน่าจะ เขาน่าจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นครับ
คนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มีครับอย่าไปใส่ใจเยอะ
ใช่ครับแต่พี่รักแจ็คเสมอนะครับ
รักตอนมากกว่าก็บอกเขาไปพี่
อืม รักเท่ากันหมดนั่นแหละ
ไม่งั้นคงไม่ตามตอนไปหรอกใช่ไหมล่ะพี่ พวกผมมันก็แค่ตัวสำรองไงมีค่าเวลาเธอเหงาอะ ใช่ไหมล่ะพี่ เห็นไหมล่ะพี่มาหาผมเพราะพวกพี่แบบบางทีแบบผมไม่เป็นคนขั้นเวลาพี่ไงผมเป็นให้พี่ได้ตลอดแล้วจริงๆอะผมไม่เคยเกี่ยง
อืม ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่ก็มาหาแจ็คได้เสมออยู่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่
เออรอรอรอจังหวะ
ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ
ไม่ไม่ไม่แจ็คใจเย็นอืมใจเย็นแจ็คจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้
หัวสำรอง
ฮัลโหลแจ็คพี่ขอโทษ
ครับพี่
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่เป็นอย่างนี้ดีครับไม่เป็นอย่างนี้ดีครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วจะกลับมาครับ
ครับพี่ ครับพี่ผมไปรอ
เอา เอาแจ็คเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยลบเออให้มีลบไปด้วย
ไอ้ กูทำยังไงกูมีร่างเดียวกูแยกร่างไม่ได้กูแยกถ้ากูแยกร่างได้กูมาเล่นได้ เออ ขอโทษขอโทษจริงๆก็มันก็ตามสถานการณ์น่ะให้ทำยังไงอะมันสถานการณ์มันบีบอะ
ครับพี่ใช่ครับ
ไม่สถานการณ์มันบีบอะไรอย่างเงี้ยเออขอโทษคือถ้ามันแยกร่างมาเล่นได้ก็แยกร่างได้แต่มันมีแค่คนเดียวอะดิ มันก็ติด story ไงบางทีอะแต่ถามว่ายังคิดถึงอยู่ไหมก็คิดถึงเสมอแหละครับ
ไปปั่นช่องพี่เปาดิว่าแจ็คร้องจริงแจ็คร้องจริงอย่าไปปั่นเขาดิแบบพี่แจ็คเขาร้องจริงพี่ ครับพี่ครับเข้าใจครับ
ขอโทษนี่ขอโทษจริงๆ ขอโทษนะครับ ยังรักเหมือนเดิมครับทั้งหมดทุกคนนั่นนะครับผม อันนี้ร้องจริงเหรอหรือแกล้งเอาดี
ครับพี่ ช่างมันเลยครับ พี่ไหนครับ
ๆเอ้ยแจ็คเป็นไร <laughs> พี่ พี่งงน้องน้องเป็นไรน้องใจเย็น
อ่าพี่ครับ อ่า พี่ครับ
ครับครับว่าไงครับ
อ่ามันใช้เวสป้าจกปูนได้ไหมอะ
ก็ รถมันช้าครับลองดูก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ
ครับครับ แจ็ค เป็นไรขอโทษขอโทษ
ครับพี่ ไม่เป็นไรครับ
เอ้ย เป็นไรเนี่ย ไม่เคยเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอ เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีโอกาสก็กลับมา
ยินดีต้อนรับเสมอครับพี่
มึงจะแล้วมึงจะมึงเป็นอะไรอ่ะล็อกทำไมอ่ะน้องใจเย็นดีมันก็ยังคุยกันได้เสมอไม่ใช่หรอนอกเกมเราก็เจอกันอยู่ตลอดไม่ใช่หรอ ใช่ปะเรา
ใช่เหรอเหมือนจริงเหรอเหมือนเหรอวะกูแบบปั่นนะเนี่ย เหมือนเหรอวะ
ใช่เปล่าเราก็คุยกันได้เสมอพี่นี่ก็ยังไงนี่ก็มาหาแล้วไงอยู่ตรงหน้าแล้วไง
ใช่เหรอไปฟังช่องพี่ปามาเหมือนจัดเลยเหรอ ขอทำงานก่อนเดี๋ยวกูอุ้มต่อ ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ฮะ
เด็กแล้ว
ทำอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเรียก เลขอะไรครับ
ป๊า
อยู่นู้นเป็นไงบ้างครับพี่
ทำอะไรอยู่คะ
เลขอะไรครับ โจ๊กเกอร์
อ้าวไอ้โจ๊กเกอร์ไปอยู่แก๊งนี้เหรอ
อะไรนะอะไรนะค่าเลข13
โจ๊กเกอร์คนละคนพี่
อ๋อเหรอ
อันนี้อีกโจ๊กเกอร์หนึ่ง โจ๊กเกอร์คนนั้นมาอยู่แก๊งผมครับพี่
ป๊าทำอะไรอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแจ็คเดี๋ยวป้าเคลียร์กับแจ็คแป๊บนึง
อืม
แจ็ค ฮัลโหล
ขอบ
เป็นไรอ่ะ ไม่ ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ เออ
ขอบคุณงานครับพี่
ตายไปซะ ฮะ เอา
เจอกันครับพี่
เอา ไม่เป็นไรบอกพี่นะ ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาแน่นอน
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่